ก่อนโลกทะเล เนรมิตพระคริสต์พระบิดา ทรงสร้างพฤกษานานาพันธุ์ให้สีสันดอกไม้งาม ฝูงปลาอาศัยในทะเล พเนจรวนเวียนตามคลื่นน้ำสีครามยามสันฟัง พลังของผู้ดูงามตา ทรงสร้างปักษาในนภาบินวนเวียนเวียนไปมากาเหยี่ยวบินสูงต่างนกยูงแต่ฝูงบินบินผาดโผนช้างม้าวัวควายสัตว์ใช้งานลานวิ่งเล่นเป็นกระโจนฝูงลิงทะโมนโอนไปมากาอาศัยในป่าไม้ ทรงสร้างมนุษย์ผู้ยิ่งยงทรงรักมิ่งเป็นหญิงชายให้อยู่ในสวนอย่างคู่ควรพระสวนยิ้มพริ้มเบิกบานให้ต่างรักกันผูกพันชอบมอบดวงใจไม่เชื่อมั่นต้นไม้ทุกต้นท่านบอกเป็นต้นไม้ใจกลางสวน ทรงสร้างมนุษย์ผู้ยิ่งยงทรงรักมิ่งเป็นหญิงชายให้อยู่ในสวนอย่างคู่ควรพระสวนยิ้มพริ้มเบิกบานให้ต่างรักกันผูกพันชอบมอบดวงใจให้เชื่อมั่นต้นไม้ทุกต้นท่านบอกเป็นต้นไม้ใจกลางสวน พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์อัศจรรย์พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์จอมราชา เสมอ สร้างตัวฉันและตัวเธอ พระองค์จะทรงแก้ไขให้เป็นไปตามพระทัยเพื่อชีวิตภายในขอโปรดปันฉันขึ้นใหม่ พระองค์ทรงรู้ว่าฉันบกพร่องต้องแก้เรื่องใด โปรดปันเพื่อฉันไปตามพระทัย
ละทิ้งพระบิดา ความบาปผิดเข้ามา หนทางเริ่มแปล เปลี่ยน มีมารร้ายมารร้ายชักจูงจิตใจ แปลเปลี่ยนไป ละทิ้ง ละ ตรา นำมาซึ่งความผิด ใจคิดร้ายคิดร้ายเรื่อยไป พระองค์ เศร้าพระทัย นักหนา
เราเป็นเช่นแพะ แกะน้อยหลงทาง เราต่างคนต่างเดินทางของเรา และพระเจ้าวางเอาคำสาป บาปมืดมนบนพระองค์ เราเป็นเช่นแพะ แกะน้อยหลงทาง เราต่างคนต่าง เดินทางของเรา และพระเจ้าวางเอาคำสาปบาปมืดมนบนพระ เราเป็นเช่นแพะ แกะน้อยหลงทาง เราเป็นเช่นแพะ แกะน้อยหลงทาง เสด็จจากสวรรค์ ผู้เป็นเจ้าอยู่นิรันดร์ พระเยซูคริสต์ลงมา เป็นพระผู้ช่วยโลกา ประสูติในรางยา ไม่มีผู้ใดต้อนรับ ทรงแบกความทุกข์ลำบากเพื่อเห็น แก่ข้า
พระองค์ไม่รอช้าเสด็จมายังโลกา บังเกิดเป็นเลือดเป็นเนื้อเผยโครงการพระบิดา พระคุณอันล้ำค่าถูกถวายเพื่อไทยข้าทรงมรณะเพื่อข้าจะได้ชีวา ถ้ารักพระองค์จริงเธอทูลผู้ใหญ่ยิ่งทรงเป็นเจ้าชีวีผู้อารักขา พระผู้สร้างโลกนั้นคือพระผู้ช่วยข้ากอบด้วยพระเมตตาความรักพระคุณ
เชิญมาหา องค์พระเยซู
ที่ปรึกษา มหัศจรรย์
องค์ทรงฤทธามหันต์ องค์สันติราชัน องค์สันติราชัน
ที่ปรึกษา
องค์ สันติราชัน เชิญมาหา องค์พระเยซู
ที่ปรึกษา มหัศจรรย์
เชิญมาหา
เชิญมาหา
พระเยซูผู้ทรงเทศนาเปลี่ยนจิตใจหากใครที่เปลี่ยน พระบัญชาทรงฤทธายิ่งที่สุดผุดพองจริงยิ่งกว่าบรรดาอาจารย์ พระองค์ประทานนำพาจิตวิญญาณจะเดินทุกทางสว่างภายใน ขานรับกับร้องของกลางแสนเบิกบานจะจึงสนุกพ้นทุกข์สุขใจ พระเยซูผู้ทรงฤทธิ์อิทธิไกล ช่วยคนไปตาบอดให้แลเห็น คนโรคเรื้อนไรเกินเหมือนคนขอนไม้คนง่อยให้ได้ลุกเหินเดิน คนง่อยให้ได้ลุกเหินเดิน คนง่อยให้ได้ลุกเหินเดินเป็น
เชิญมาหา องค์พระเยซู องค์ทรงฤทธามหันต์
อิจฉา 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 โกรธเลือล้นละคนอิจฉารึงพระคริสต์ ปลิดชีพชีวาแขนเกียรติแขนแขนพระบุตรา อาจจะปล้น ไรมุนคาถานักเอกหนาพอมรณา แขนฉันเกียรติแขน ข้าเกียรติข้า เลงตัดต้น ก็ลมพัดมาแขนเกียรติแขนแขนพระบุตรา รึงพระคริสต์ ปลิดชีพชีวา ตรึงที่ไม้กางเขน ตรึงที่ไม้กางเขน ตรึงก็เสียตรึงก็เสียตรึงก็เสีย
องค์พระคริสต์รับผิดบาปคำสาปแช่ง ที่กางเขนรับโทษเวรแทนเรา
จงวางใจในพระเยซู
โรยตะปู หนาวสู่ทุกทิมแทงเจ็บช้ำแผลแต่ผู้เดียวเปลี่ยวเปล่า
ลูกแกะพระเจ้า
โทษผิดผิดปลงพระองค์ทรงรับเอา เพื่อให้พวกเราได้เข้าสวรรค์ หมู่มารมืดมนคนชั่วต่างยั่วเยา พระผู้เป็นเจ้าเขาปลงลงทัน องค์พระคริสต์รับผิดบาปคำสาปแช่ง ที่กางเขนรับโทษเวรแทนเรา โรยตะปู หนาวสู่ทุกทิมแทงเจ็บช้ำแผลแท้ผู้เดียวเจ็บช้ำแผลแท้ผู้เดียวเจ็บช้ำแผลแต่ผู้เดียวเปลี่ยวเปล่า
พระองค์ทรงไป ไม่กลับ ถ้าพระองค์ทรงหลับไม่ตื่นใครจะไถ่ โทษโปรดราชาถ้าพระองค์การฟื้นไม่มี ใครจะคืนฟื้นชีพชีวา
เป็นกันแล้วเป็นกันแล้วเป็นกันแล้ว
วันที่สองแสงความยำจาก พระเยซูผู้ฟื้นคืนชีวิต พระกายผู้ได้เห็นท เป็นอยู่งามสง่าทุกที่วาราตรี
งามสง่าทุกทิวาราตรี องค์ประทานนำพาจิตวิญญาณ
พระองค์ประทานนำพาจิตวิญญาณฉันเดินทุกทางสว่างภายใน
ฉันเดินทุกทางสว่างภายใน ขณะขับร้องกองโกรกแสนเบิกบานฉันจึงสนุกพ้นทุกสุขใจ
ขณะขับร้องกองเกริกแสนเบิกบานฉันจะสนุกพ้นทุกสุขใจ
วันที่สามแสงวับวามยามเช้าตรู่พระเยซูผู้ฟื้นคืนชีวิต
วันที่สามแสงว่างยามเช้าตรู่พระเยซู ผู้ฟื้นคืนชีวิต
รับใช้ผู้ไทยเด่นทรงเป็นอยู่
พระชัยผู้ให้เด่นทรงเป็นอยู่งามสง่าทุกทิวางามสง่าทุกทิวางามสง่าทุกทิวาราตรี
งามสง่าทุกทิวางามสง่าทุกทิวางามสง่าทุกทิวา
ตอนโลกทะเลเนรมิตพระคริสต์คริสต์พระบิดาพระองค์ทรงดำรงพระชนผู้ลี้เร้นเป็นพระเจ้าทรงสร้างสิ่งสรรค์สารพันพระปัญญาทรงราศีเป็นความสว่างส่องนำทางประจักษ์แจ้งแห่งชีวิต สู่โลกาพระนามว่ามนุษย์สุดรักห่วงประทับพระองค์ทรงบังเกิดอินรัตร้างอ้างพระสวงพระองค์คือแสงชายแห่งสวงโลกขนาบหยับจับจ้วงแต่ใครก็ตามเชื่อพระนามทรงรับเป็นบุตรา พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์อัศจรรย์พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์จอมราชัน บำบัดฟื้นฟูแพทย์ผู้ประเสริฐเปิดตาบอดถอดแลเห็นเรียกคนให้ฟื้นคืนจากตายทลายคุกคนพ้นลำเค็ญประทานชีวิตพระโลหิตชำระผิดที่กางเขนทรงคืนชีวาฮาเลลูยาถ้าคุณพ้นมนบาปเวร พระองค์ประทับกับพระบิดาภาวนาอธิษฐานทรงพระวิญญาณพระผู้ช่วยทรงอยู่ด้วยตลอดกาลจะทรงกลับมาในไม่ช้าพระองค์จะเสด็จมาจะทรงกลับมาจอมราชันองค์อัศจรรย์ปัญญาจารย์ พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์อัศจรรย์พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์จอมราชัน พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์อัศจรรย์พระนามพระเยซู เยซูพระนามพระเยซู องค์จอมราชัน
ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่าน ที่ดูวิดีโอจนจบ หากพี่น้องท่านใดสนใจอยากรู้จักพระเจ้าหรือต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด สามารถกรอกแบบฟอร์มเพื่อเราจะได้ติดต่อกับ และดูแลท่านอย่างดี โดยการสแกน QR Code ที่อยู่ด้านข้าง ท่านคือบุคคลสำคัญของเราคริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน พี่น้องมีคำถามสงสัย สามารถติดต่อมาหาเราได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 064 005 0828 ซึ่งเป็น call center ของทางคริสตจักร หรือ คุณกมล เบอร์โทรศัพท์ 081 841 7731 และคุณสุเมตตา เบอร์โทรศัพท์ 081 831 3708 และไม่ลืมแอดไลน์ ID ทางการของคริสตจักร พิมพ์ชื่อ @BangkokFellowship เพื่อพี่น้องจะไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหว ของทางคริสตจักร และผมอยากแนะนำให้ท่านรู้จักคริสตจักร หรือโบสถ์ของเรา และอยากเชิญท่านมาเยี่ยมเรา ผมเชิญท่านมาเยี่ยมเราจริงๆ โบสถ์ของเราตั้งอยู่ที่เลขที่ 56 ซอยอ่อนนุช 24 สุขุมวิท 77 ปากซอยมีเซเว่นอีเลฟเว่นที่ท่านจะเห็นได้อย่างชัดเจน ท่านคงไม่หลงแน่นอน มีป้ายคริสตจักรที่ปากซอย เดินเข้ามาในซอยอ่อนนุช 24 ประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงโบสถ์ของเรา และยังมีวินมอเตอร์ไซค์บริการที่ปากซอย ค่าบริการ 10 บาท ในวันอาทิตย์ตอนเช้าเรามีการศึกษาพระคัมภีร์เวลา 9:15 ถึง 10:15 ผมเชื่อว่าท่านจะต้องชอบ เราแยกชั้นเรียนเป็นชั้นๆ และเรื่องที่เรียนนั้นก็สนุก และน่าสนใจยิ่ง ไม่น่าเบื่อเลย เรา คุยกันถึงเรื่องสามัญในชีวิต ปัญหาครอบครัว การแก้ไขปัญหาปมด้อย การเอาชนะความหวาดกลัว ความตึงเครียด และความบาป ที่สำคัญเรารู้ว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์มีคำตอบสำหรับปัญหาดังกล่าว ซึ่งเป็นคำตอบที่ได้ผลจริงๆ และเรายังมีเสียงเพลงและดนตรี ที่จะหนุนจิตชูใจเราอย่างยิ่ง เรามีการประชุมนมัสการทั้งหมด 3 รอบ รอบที่ 1 เวลา 7:50 รอบที่ 2 เวลา 10:30 และรอบที่ 3 เวลา บ่ายโมงครึ่ง และเรายังมีการอธิษฐานรักษาโรคในรอบที่ 3 ด้วย อยากเชิญชวนพี่น้องที่สนใจอยากรู้จักพระเจ้า มาเยี่ยมเยียนที่โบสถ์ของเราได้เสมอ ทุกวันอาทิตย์ และในช่วงภาคบ่าย เรายังมีกลุ่มสามัคคีธรรม เพื่อที่จะเข้าร่วมแบ่งปันสามัคคีธรรมร่วมกัน หลายๆคนมาจากหลายอาชีพ บางคนเป็นนักเรียน บางคนเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย บางคนเป็นคนทำงานบ้าน บางคนเป็นผู้จัดการบริษัท บางคนเป็นแม่บ้าน บางคนเป็นพนักงานขาย เป็นครู เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย บางคนเป็นคนขับรถเมล์ บางคนเป็นตำรวจ เรามีทั้งคนที่มาจากภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคใต้ และชาวต่างชาติ และที่เป็นชาวกรุงเทพแท้ๆ ท่านทุกคนเป็นบุคคลสำคัญ สุดท้าย ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า มีพลังในการดำเนินชีวิต ตลอดทั้งสัปดาห์ และประกาศเรื่องราวของพระคริสต์ ไปสู่พี่น้องคนไทยอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลย พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย